สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี 300 คนตรงนี้อ่ะอีนางมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้อ่ะใครที่เข้ามาเห็นหนูแล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ ใครมีกลุ่มหวยฝากกดแชร์ลงกลุ่มหวยนะคะ ใครที่ไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองค่ะ ผู้ใดมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวย ผู้ใดบ่มีกลุ่มหวยแชร์ลงหน้าเฟซเจ้าของนะคะ ตอนนี้ใครที่กดแชร์ให้หนูแล้วฟังดีๆนะคะ หนูบ่ได้ขอหยังหลายขอให้พี่น้องกดไลค์และก็กดแชร์เด้อ หนูขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองสัก10แชร์ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองสัก10แชร์ก่อนได้ไหม วันนี้ใครอยากได้เลขประมูลนะ ใครอยากได้เลขประมูลรัฐบาลงวดนี้เอาไหมคะ ใครอยากได้เลขประมูลรัฐบาลงวดนี้เอาไหมคะ ใครอยากได้เลขประมูลรัฐบาลงวดนี้พี่น้องจ๋ากดไลค์และก็กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ขอคนละ2แชร์ ขอคนละ2แชร์ลงหน้าเฟซค่ะ ขอคนละ2แชร์ลงหน้าเฟซได้ไหมคะ ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์ ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์ค่ะ480 คน 490 คน เดี๋ยวถึง 500 คนดูนะ หนูจะมาบอกว่าวันนี้หนูจะมาแบ่งปันเป็นเลขประมูลนะคะ เป็นเลขประมูลงวดประจำวันที่1กุมภานะคะ เป็นเลขประมูลงวดประจำวันที่1กุมภานี้อ่ะใครเข้ามาแล้ว1คือกดไลค์ นะคะ1กดไลค์2กดแชร์1กดไลค์2กดแชร์นะคะ3กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ตอนนี้3กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่ชมปักหมุดให้ตอนนี้เลยค่ะ570คน570คนตรงนี้ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคะ ทุกคนจ๋าฟังดีๆนะจ๊ะใครที่อยากได้นะคะเป็นแค่แนวทางหนูได้มาหนูส่งต่อให้นะหนูได้มาหนูส่งต่อให้นะคะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะคะ ทุกคนจ๋าใช้วิจารณญาณในการรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเป็นเลขประมูลของงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะ ตัวนี้จะเป็นเลขประมูลของงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์64นะคะ อ่ะลองดูว่าจะมาไหมลองดูว่าจะมาไหมลองดูว่าจะมาไหมทุกคนจ๋าอ่ะลองดูใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์นะคะใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์630คนนี้หนูขอคนละ1แชร์หรือ2แชร์นะคะ630คนนี้ชมขอคนละ1แชร์หรือ2แชร์นะคะทุกคนจ๋าได้ไหมคะ ได้บอได้ไหมถ้าได้นะคะรบกวนกดแชร์ให้ชมหน่อยนะคะถ้าได้รบกวนกดแชร์ให้ชมหน่อยนะงวดนี้นะถ้าใครที่อยากได้แนวทางวันนี้นะคะกดแชร์ไปนะคะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเลขประมูลขึ้นมา กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเลขประมูลค่ะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเลขประมูลจ้ะ ให้ทุกคนกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเลขประมูลขึ้นมาให้ชมหน่อยนะคะให้ทุกคนกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเลขประมูลนะคะเลขประมูลนะ อ่ะตอนนี้นะคะถึง700คนถึง700คนแล้วฟังดีๆตั้งสติและก็ตั้งใจฟังเด้อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูให้ต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชมให้ต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางนะคะใครจะตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้นะคะใครที่ชื่นชอบก็ตามใครที่ไม่ชอบก็กดหนีกดผ่านนะใครชอบก็ตามใครที่ไม่ชอบกดหนีกดผ่าน750คนตรงนี้นะคะคำว่าแนวทางคือแนวทางเนาะนะคะทุกคนจ๋าคำว่าแนวทางคือแนวทางนะคะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะมาหรือไม่มานะคะตัวนี้จะเป็นตัวจริงหรือไม่นะคะตัวนี้จะเป็นเลขตัวจริงหรือไม่นะคะสำหรับหนูแล้วนะคะ เลขของชมชุดเต็มนะคะเลขของชมชุดเต็มนะจะมาในคืนนี้นะคะขออนุญาตคำนวณเรียบร้อยก่อนนะคะขออนุญาตคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยอะไรก่อนนะคะแล้วชมจะลงให้นะแล้วชมจะลงให้ในกลุ่มนะคะแล้วชมจะลงให้ในกลุ่มเด้อ วันนี้700คนพี่น้องคะวันนี้700คนมีใครจะตามไหมนะคะ700คนตรงนี้มีใครจะตามชมไหมมีใครอยากได้เลขของหนูไหมไม่ว่าจะเป็นฮานอยวันนี้หนูขออนุญาตปล่อยฮานอยเลขชุดเต็ม วันนี้ชมขออนุญาตปล่อยฮานอยเลขชุดเต็มเมื่อวานนี้มีใครถูกกับหนูบ้างเลขชุดเต็มแล้วก็สายด่วนนะคะเลขชุดเต็มแล้วก็สายด่วนมีใครจะเอาฮานอยของหนูบ้างคะใครรอฮานอยพิมพ์คำว่าฮานอยขึ้นมา มีใครถูกกับหนูไหม มีผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดบ่เมื่อวานนี้ขอถามก่อนมีใครได้ดูไลฟ์สดไหม มีใครได้ดูหนูไลฟ์สดไหม มีใครได้ดูหนูไลฟ์สดไหมของเมื่อวานนี้หนูปล่อยฮานอยไปนะคะอ่ะสวัสดี800คนสวัสดี800คนดูขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามานะคะอ่ะขออนุญาตดูยอดแชร์สักครู่เด้อนะคะขออนุญาตเช็คยอดแชร์ยอดแชร์เด้อพี่น้องอ่ะยอดแชร์เท่าไหร่แล้วตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่เท่าไหร่ ใครที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์กดไลค์และก็กดแชร์อ่ะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่87แชร์เป็นไปได้หรอ ตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่87แชร์เป็นไปได้หรอคะ ไม่เป็นไรค่ะหนูสุ่มนะวันนี้หนูจะสุ่มแจกใครที่กดแชร์5แชร์ใครที่กดแชร์5แชร์สุ่มแจกเงินขวัญถุง1รางวัลใครที่กดแชร์5แชร์นะคะกติกาของหนูคือ1กดไลค์2กดแชร์ลงหน้าเฟซ5แชร์1กดไลค์2กดแชร์ลงหน้าเฟซ5แชร์3กดเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วหนูแจกเลยค่ะ1คือกดไลค์ฟังหนูดีๆนะกติกาของหนูง่ายมากง่ายมากเลยค่ะ1กดไลค์2กดแชร์หาแชร์3กดเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่หนูปักหมุดค่ะ ฟังดีๆเมื่อวานนี้ฮานอยพี่ชมแตกไหมคะแตกบนล่าง2รอบเลยนะคะเมื่อวานนี้ฮานอยแตกไปบนล่าง2รอบนะเมื่อวานนี้ฮานอยแตกไปบนล่าง2รอบเลยจ้ะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยัง หนูจะปล่อยเลขประมูลก่อนนะชมจะขออนุญาตปล่อยเลขประมูลก่อนนะให้ทุกคนแคปไว้ในโทรศัพท์เลยนะคะเตรียมตัวแคปเลยนะคะใครอยากได้เลขประมูลวันนี้ ใครอยากได้เลขประมูลวันนี้ฟังดีๆตั้งใจฟังนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะวันนี้หนูมาแบ่งปันให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะใครที่อยากได้เลขประมูลวันนี้ ดันเลข6ขึ้นมาค่ะ ใครอยากได้เลขประมูลวันนี้ดันเลข6ขึ้นมาให้หนูหน่อย วันนี้เด่นอะไรคะพี่ชมคะวันนี้เด่นอะไรสักครู่นะ คะวันนี้นะคะวันนี้เด่นอะไรสักครู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าอะนะคะ คุยกับใคร อ่ะวันนี้เด่นอะไรเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวชมจะให้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวชมจะแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ800คนตรงนี้ทุกคนจ๋าถ้าถึง 1,000 คนนะ ถ้าถึง 1,000 คน ปล่อยเลยเอาไหม ถ้าถึง 1,000 คนดูหนูปล่อยเลย เป็นแนวทางเท่านั้นให้ทุกคนรอแคป นะคะส่วนตัวถามว่าชมชอบเลขอะไรในงวดนี้ส่วนตัวชอบเลข6เหมือนกันนะส่วนตัวชอบเลข6เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นเลขชุดเต็มของหนูนะถ้าเป็นเลขชุดเต็มของหนูจะลงกลุ่มให้ในคืนนี้ขอเวลาคำนวณสักครู่นะคะรอฮานอยได้เลยค่ะฮานอยคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะฮานอยหนูคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยใครจะตามก็ตามได้เมื่อวานนี้แตกบนล่างไป2รอบเมื่อวานนี้ฮานอยแตกบนล่างไป2รอบนะคะมีใครถูกกับหนูบ้างมาการันตีให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะมีคนถูกกับหนูไหมมีผู้ใดถือกับอีนั่งบอ เลขพี่ชมให้กี่หางคะมีใครรู้ ฮานอยของหนูให้กี่หางใครที่เป็น FC หนูจะรู้ดีว่าชมให้ฮานอยกี่หาง พิมพ์ขึ้นมา คนที่เป็น FC หนูจะรู้ดีว่าหนูให้ฮานอยไปกี่หางพิมพ์ขึ้นมาจ้ะพิมพ์ขึ้นมาลองดูคนที่เป็น FC หนูนะจะรู้ดีว่าชมให้ฮานอยกี่หางหนูให้ฮานอยกี่หางคะอีนางให้ฮานอยจากหาง กี่หางถามแค่นั้นแหละ หนูให้ฮานอยกี่หางใครที่เป็น FC หนูจะรู้ใครที่เป็นผู้ติดตามหนูใครที่เป็นคนที่ติดตามหนูจะรู้ว่าหนูให้ฮานอยกี่หาง2ตัวกี่หางคะเลข2ตัวกี่หางคะนะเลข2ตัวกี่หางวันนี้ขออนุญาตใช้สูตรใหม่นะรัฐบาลจะลง 4-5 หางนะคะสำหรับรัฐบาลหนูจะลงให้ 4-5 หางเนาะวันนี้นะคะใครที่ยังไม่กดแชร์ให้หนูหนูขอคนละ2แชร์พอ เป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจให้หนูนะหนูขอคนละ2แชร์พอได้ไหมคะ หนูขอคนละ2แชร์พอ อ่ะนะคะตอนนี้900คนละ900คนตรงนี้นะคะพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวแคปไปพร้อมๆกันเลยจ้ะนะคะเตรียมตัวแคปพร้อมกันถ้าผิดหรือถูกกราบขอโทษขออภัยนะวันนี้ใครที่ยังไม่กดไลค์ให้รีบกดไลค์ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์ใครที่ยังไม่กดแชร์ให้รีบกดแชร์ก่อน คนที่มาใหม่หรือคนที่ดูหนูครั้งแรกนะคนที่มาใหม่หรือดูหนูครั้งแรกฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยค่ะฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะสำหรับคนใหม่นะคนใหม่จะไม่รู้ว่าหนูเป็นใครเพราะว่าหนูไม่ได้เรียกตัวเองว่าอาจารย์เนาะนะคะอีนั่งบริห้องเจ้าของว่าอาจารย์เด้อพี่ชมขอดูลอตเตอรี่ได้ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ให้ดูนะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มาแล้วค่ะลอตเตอรี่มาแล้วลอตเตอรี่มาแล้วนะคะลอตเตอรี่นะชมไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะว่าหนูซื้อเลขอะไรบ้างพี่น้องมักก็ซื้อตามได้เด้อนะถ้าทุกคนชอบก็ซื้อตามได้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะคะถ้าทุกคนชอบซื้อตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านได้เลยเนาะเพราะว่าสิ่งที่หนูให้เป็นแค่แนวทางนะคะเพราะว่าสิ่งที่หนูให้เป็นแค่แนวทางนะคะอ่ะ ลอตเตอรี่ เดี๋ยวแพลนกล้องหลังให้นะคะแวะมาแชร์จ้า รักน้องชมขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่มาริสาด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะแวะมาแชร์ให้น่าฮักกระดอนะคะขอบคุณที่ยังติดตามหนูนะขอบคุณที่แบบว่าเอ้ยมาแชร์ให้ชมนะหนูถามก่อนมีใครติดตามหนูมากกว่า1ปี มีใครติดตามหนูมากกว่า1ปีมีไหมคะ มีใครติดตามหนูมากกว่า1ปีมีไหมคะตรงนี้ใครที่ติดตามหนูมากกว่า1ปีมีไหมคะทุกคนจ๋ามีไหม ใครที่ติดตามหนูมากกว่า1ปีมีไหมคะแชร์ไปแล้ว2กลุ่มขอบคุณมากๆเลยนะคะ900คนตรงนี้หนูบอกเลยว่าหนูอยู่เนี่ยหนูไลฟ์สดตั้งแต่คนดูหนู10ถึง20คน10 20คนปีพ.ศ. ปี62มั้งนะปี62มั้ง <laughs> นะคะ ปี62มั้งนะคะปี62นี่แหละที่อีนั่งนะหนูถูกหวยมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือรัฐบาลคือถูกมาเรื่อยๆ3ตัวหน้า3ตัวหลังก็ถูกบ่อย2ตัวล่างก็ถูกบ่อย3ตัวหน้า3ตัวหลัง2ตัวล่างถูกบ่อยหรือ3ตัวโต๊ด3ตัวตรงเคยถูกนะ3ตัวตรงเคยถูกนะคะ3ตัวตรงเคยถูกนะ3ตัวโต๊ดเคยถูกนะนะคะหนูคำนวณเองตัวเลขทุกตัวเลขหนูคำนวณเองนะตัวเลขทุกตัวเลขหนูคำนวณเองหนูบ่แม่นอาจารย์เด้อนะคะทุกคนจ๋าหนูไม่ใช่อาจารย์นะคะหนูก็เป็นคนธรรมดานะคะเป็นคนอ้วนๆธรรมดาตัวน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าจัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าวันนี้คนดู 1,000 คนโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ขอบคุณ 1,000 คนที่เข้ามาดูหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย กดไลค์ไลฟ์สดนี้แล้วก็กดแชร์ให้หนูคนละ1แชร์แชร์ไปที่หน้าเฟซพอนะคะ แชร์ไปที่หน้าเฟซก็พอนะคะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายพี่น้องคะแชร์ไปที่หน้าเฟซนะคะแชร์ไปที่หน้าเฟซนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดตามตั้งแต่จะชมตัวเล็กๆ <laughs> ว่าไป <laughs> ตอนนี้ก็อ้วนแล้ว <laughs> แต่ยังหัวน้องพี่ ติดตามตั้งแต่ที่ชมตัวเล็ก นั่นแหละนะคะแสดงว่าเป็น FC แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่แบบว่าอยู่กับหนูมานานแล้วนะคะ หนูบอกเก่งปันไดดอกนะคะหนูบอกเก่งปันไดแต่เมื่อวานนี้ฮานอยหนูแตกนะเมื่อวานนี้ฮานอยชมแตกนะวันนี้หนูจะมาแบ่งปันให้ดีกว่านะคะขออนุญาตแบ่งปันฮานอยให้ดีกว่าเนาะวันนี้หนูจะแบ่งปันฮานอยให้เอาไหมเลขชุดเต็มของหนูเองหนูคำนวณเองเมื่อวานนี้แตกไป2รอบบนล่างเมื่อวานนี้แตกไป2รอบบนล่างวันนี้ขอ3ตัวโต๊ดเคยถูกใช่ไหมฮานอย3ตัวโต๊ดทุกคนเคยถูกกับหนูไหม นะมีใครได้ดูหนูในสดพึมพำพึมพำบ้าง4358เลขนี้นะ เลขนี้นะข้างในนะ4358เมื่อวานนี้หนูนั่งพึมพำพึมพำอยู่คนเดียว4358หนูกะเว้าอยู่เจ้าของเลยแหละ4358 4358เอาซะเว้าอยู่คนเดียวเว้าอยู่คนเดียวสรุปแล้วออกมาเลยค่ะ358เลขนะคะตัวเลขเลทนะคะตัวเลขเรทนี้นะคะเลทเนี่ย นั่งเว้าผู้เดียวพึมพำพึมพำอยู่เมื่อวานนี้หนูก็ให้ดูอยู่ใช่ไหมก่อนที่หนูจะใส่นะหนูบอกว่าวันไหนที่หนูใส่หนูโชคดีนะวันไหนที่หนูใส่แล้วหนูโชคดีนะหนูก็นั่งพึมพำพึมพำพึมพำเจ้าของอยู่คนเดียวตัวเลขในเลท4358คือมาบ่อยมาก43ก็มาบ่อย58ก็มาบ่อยมากคือหนูเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยลืมค่ะลืมตลอดนั่งพึมพำอยู่คนเดียวนะก่อนจะใส่หนูก็เบิ่งอยู่4358 4358 แมนบอกมันเป็นตัวเลขที่เล็กมากๆเลยเล็กมากๆถ้าไม่ใส่ แว่นขยายดูจะไม่เห็นชัดเจนนะถ้าไม่ใส่นะถ้าไม่ใส่แว่นขยายอะ มีใครจะตาม มีใครจะตามไหมเดี๋ยวหนูแพลนกล้องหลังให้มีใครจะตามไหมคะเดี๋ยวชมขออนุญาตแพลนกล้องหลังให้นะ มีใครจะตามไหมคะเดี๋ยวชมขออนุญาตแพลนกล้องหลังให้นะ ทุกคนจ๋าใครชอบก็ตามนะคะซื้อไม่ได้ซื้อเลขหลายหางนะคะซื้อเลขแค่ 2-3 หางแต่ว่าซื้อเยอะนะคะซื้อเลข 2-3 หางแต่ว่าซื้อเยอะนะอ่ะ นะขอรัฐบาลค่ะเพิ่งมาเดี๋ยวปล่อยเลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ก่อนนะเป็นแค่แนวทางเด้อนะคะลอตเตอรี่ของหนูเป็นแค่แนวทางเนาะใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านอ่ะขออนุญาตแพลนกล้องหลังให้สักครู่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนจ๋าภาพชัดเสียงชัดไหมภาพชัดเสียงชัดไหมใครจะตามพิมพ์ว่าตามค่ะใครจะตามพิมพ์ว่าตามขึ้นมาค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนจ๋าอุ้ยเลขลอตเตอรี่ เลขลอตเตอรี่เห็นไหม ออกเมื่อวานนี้เลยนะ เลขลอตเตอรี่ออกเมื่อวานนี้เลยนะ63ก็ออกเมื่อวานนี้58ก็ออกเมื่อวานนี้อ่ะใครชอบพิมพ์ว่าตามใครชอบพิมพ์ว่าตามเดี๋ยวหนูจะปล่อยแล้วนะคะเดี๋ยวชมจะขออนุญาตปล่อยแนวทางเลขประมูลนะคะเดี๋ยวชมจะขออนุญาตปล่อยแนวทางเลขประมูลแล้วนะคะ 1,000 คนตรงนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ 1,000 คนตรงนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เลยนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เลยนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าจัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าวันนี้ใครอยากได้โปรโมชั่นเอาไหมใครอยากได้โปรโมชั่นเอาไหมคะหนูจัดโปรโมชั่นให้ส่วนลด 10% เอาไหมคะ หนูจะจัดโปรโมชั่นให้ส่วนลด 10% ในบิลแรกเอาไหมคะทุกคนจ๋าส่วนลด 10% ในบิลแรกเอาไหมเอาไหมคะทุกคนจ๋าจัดโปรโมชั่นให้นะจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนดีกว่า 1,100 คนตรงนี้ฟังดีๆอ่ะ หนูจัดโปรโมชั่นให้พี่น้องค่ะใครอยากได้ส่วนลด 10% ซื้อหวยวันนี้นะคะลิงก์ที่หนูปักหมุดกดเข้าไปซื้อได้เลยแทงได้เลย บาทละ95แถมยังได้ส่วนลด 10% ในบิลแรก คือบิลแรกทุกๆบิลแรกนะทุกๆบิลแรกทุกคนจะได้ 10% ส่วนลดนะ 10% ได้หลายได้บาทละ95แล้วก็ยังได้ส่วนลดอีก ใครอยากได้ส่วนลด 10% พิมพ์เลข10ขึ้นมาหนูเช็คประชากรหนูเช็คคนก่อนถ้าคนถึง20คนหนูจัดโปรโมชั่นเลยใครอยากได้ส่วนลด 10% ในบิลแรกดันเลข10ขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะดันเลข10ขึ้นมาหนูจัดโปรโมชั่นให้หนูขอ20คนแล้วหนูจัดโปรโมชั่นแล้วหนูจะปล่อยเลขประมูลเลยนะคะขออนุญาตนะหนูขอ10คนดูนะคะหนูขอ10คนดู20คนอ่ะ20คน นะคะหนูขอ20คนดันเลข10ขึ้นมาดันเลข10ขึ้นมานะใครอยากได้โปรโมชั่นส่วนลด 10% กดเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ตอนนี้แบบด่วนๆด่วนจีด่วนจ๋ากระมังถังแตกเลขหนูลงกลุ่มให้ในวันนี้จ้ะโอเคนะส่วนลด 10% 10% ในบิลแรกนะคะใครซื้อนะคะหนูจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะใครอยากได้ส่วนลดวันนี้นะคะอย่าลืมนะใครอยากได้ส่วนลด 10% วันนี้กดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดเลยนะคะใครอยากได้ส่วนลด 10% ในวันนี้กดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดเลยนะคะทุกคนจ๋าอ่ะฟังดีๆ 1,100 คนตรงนี้เตรียมตัวแคปแล้วหนูปล่อยเลยค่ะเตรียมตัวแคปแล้วหนูขออนุญาตปล่อยเลยนะคะทุกคนจ๋าเตรียมตัวแคปแล้วหนูขออนุญาตปล่อยเลยนะจ๊ะใครพร้อมแล้วกดหัวใจกดหน้าว้าวให้ชมหน่อยจ้าใครพร้อมแล้วกดหัวใจกดหน้าว้าวใครพร้อมแล้วกดหัวใจกดหน้าว้าวกดหน้าหัวเราะขึ้นมาให้ชมหน่อยค่ะใครพร้อมแล้วกดหัวใจกดหน้าว้าวกดหน้าหัวเราะขึ้นมาให้ชมหน่อยจ้ะ นะคะอยู่ในกลุ่มแล้วรอเลขในกลุ่มได้เลยค่ะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วรอเลขในกลุ่มได้เลยจ้า ตอนนี้จะปล่อยนะคะจะปล่อยแล้วนะ จะปล่อยเลขประมูลแล้วนะคะจะปล่อยเลขประมูลแล้วนะคะให้ทุกคนเตรียมตัวแคปจ้ะมา เลขประมูลงวดนี้ เลขสวยเนาะหนูก็ฟัน6หนูก็ชอบ6เหมือนกันนะงวดนี้ชมชอบเลข6เหมือนกันค่ะเลขประมูลงวดนี้ทุกคนเตรียมตัวแคปเลยใครพร้อมแล้วกดหัวใจกดหน้าว้าวกดหัวใจกดหน้าว้าวกดหัวใจกดหน้าว้าวขึ้นมาใครรอฮานอยอย่าเพิ่งออกไปใครที่รอฮานอยเลขชุดเต็มของชมอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะคะใครยังไม่มีที่แทงรีบกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดเลยใครยังไม่มีที่แทงฝากไว้ด้วยนะคะบ้านนี้จ่ายบาทละ95แล้วก็ได้ส่วนลด 10% ในบิลแรก อ่ะเลขประมูลมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูจะแพลนกล้องหลังให้ เดี๋ยวชมจะแพลนกล้องหลังให้ทุกคนจ๋าพร้อมกันหรือยัง ขออนุญาตนะขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งเด้ออ่ะเดี๋ยวจะแพลนกล้องหลังให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะแพลนกล้องหลังให้แล้วนะ แป๊บหนึ่งอ่ะมา ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วเตรียมตัวระวังแล้วไปเลยจ้ะใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วเตรียมตัวระวังแล้วไปเลยนะคะใครพร้อมแล้วเตรียมตัวระวังแล้วไปเลยจ้าทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าโอเคไหมจ๊ะใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมา ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะ 1,000 คนนะ 1,000 คนตรงนี้นะคะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะปล่อยเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะผิดถูกหนูขอโทษขออภัยนะคะถ้าผิดหรือถูกกลับขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมค่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนจ๋าหนูฝากไว้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ตอนนี้ใครยังไม่เพิ่มเพื่อนรีบกดเข้าไปใครยังไม่เพิ่มเพื่อนรีบกดเข้าไปเพราะว่าบ้านนี้จ่ายสูงสุดถึงบาทละ95ส่วนลดอีก 10% บิลแรกจ้ะส่วนลดอีก 10% บิลแรกจ้ะทุกคนค่ะ 1,000 คนตรงนี้ 1,000 คนตรงนี้ใครพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมนะผู้ใดที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาโอเคเนาะ ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมจ้ะ นะคะงวดนี้บ่ขออย่างไรขอรางวัลที่1จ้า <laughs> งวดนี้ไม่ขออะไรมากมายเนาะขอรางวัลที่1จ้ะขอรางวัลที่1เนาะ ขอสัก6ล้านพอนะถ้าบ่ได้หลายก็ขอ6ล้านเด้อขอกับปู่กับย่าดีกว่านะคะเราขอกับปู่กับย่าดีกว่าอ่ะใครกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้แล้ววันนี้ใครกดเข้าไปในลิงก์ที่ชมปักหมุดได้แล้ววันนี้ค่ะ ใครกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้แล้ววันนี้บ้างมีไหมคะมีไหมจ๊ะ ใครกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้แล้วบ้างมีไหมคะ มีไหมคะทุกคนจ๋ามีไหมใครกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้แล้วบ้างคะรบกวนสอบถามหน่อย นะคะโอเคเนาะ ถ้าผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมถ้าใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยนะคะวันนี้ขออวยพรดีกว่านะคะขอพึ่งบุญบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาขอพึ่งบุญบารมีปู่พญาศรีสัตนคราชนะคะอีนางขอพึ่งบุญบารมีเทวดาที่ปกปักรักษาลูกในมือนี้ค่ะขอพึ่งบุญบารมีน้องพารวยกับน้องรวยทรัพย์ด้วยลูกนะขอพึ่งบุญบารมีไอ้ไข่นะคะวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกับหนูใครที่จะรอฮานอยของหนูวันนี้ขอให้ฮานอยแตก3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างขอให้ฮานอยแตก3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างวันนี้ใครที่ซื้อตามก็ขอให้โชคดีใครที่ซื้อตามก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ อ่ะปล่อยเลยดีกว่าปล่อยเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตปล่อยเลยนะคะฮานอยบวกมาเลนะคะฮานอยบวกมาเลใช้ชุดนี้ชุดเดียวกันนะคะฮานอยบวกมาเลใช้ชุดนี้ชุดเดียวกันนะคะตามได้ตามจนเจอตามจนมาจ้ะอ่ะ เดี๋ยวปล่อยฮานอยก่อนดีกว่าค่ะทุกคนจ๋านะคะถ้าใครพร้อมแล้วแคปฮานอยของชมเลยนะคะถ้าใครพร้อมแล้วฝากแคปฮานอยก่อนนะคะแล้วจะต่อด้วยเลขประมูลค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าอ่ะใครแคปแล้ววันนี้สายวิ่งสายรูดนะคะวันนี้สายวิ่งสายรูดเล่นอะไรดีคะพี่ยมขาสายวิ่งสายรูดนะคะลองดูนะลองดูนะคะว่าวันนี้6กับ8จะมาไหมใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะภาพชัดเสียงชัดดีนะคะทุกคนจ๋าภาพชัดเสียงชัดดีเนาะนะคะอ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณขึ้นมาให้ชมหน่อยนะจ๊ะต่อไปจะเป็นเลขสายด่วนค่ะต่อไปจะเป็นเลขสายด่วนนะคะทุกคนจ๋าแคปฮานอยเสร็จแล้วต่อด้วยเลขประมูลรัฐบาลแคปฮานอยเสร็จแล้วต่อด้วยเลขประมูลรัฐบาลใครแคปเสร็จแล้วต่อด้วยเลขประมูลรัฐบาลได้เลยค่ะประมูลวันนี้ดูนะ เลขประมูลวันนี้ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นภาพชัดเสียงชัดไหมคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาให้ชมได้เลยจ้ะใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณจ้าอ่ะนับ1ถึง10รีบแคปรีบไปรีบแคปรีบไปค่ะนับ1ถึง10นะ ใครแคปทันก็ทันใครไม่ทันเสียใจเสียดายด้วยนะคะใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะใครที่แคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ โอเคเนาะนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะใครยังไม่มีที่ซื้อหรือยังไม่มีที่แทงนะฝากไว้ด้วยนะคะบ้านนี้ให้บาทละ95พร้อมส่วนลด 10% นะคะบ้านนี้ให้บาทละ95พร้อมส่วนลด 10% ในบิลแรกนะคะพร้อมส่วนลด 10% ในบิลแรกนะคะตัวนี้ใครที่แคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมานะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณขึ้นมาได้เลยนะคะวันนี้เนาะ ใครที่ซื้อตามหนูก็ขอให้โชคดีใครที่ซื้อตามหนูก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะทุกคนจ๋าใครที่ตามก็ขอให้โชคดีใครที่ตามก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ